ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไร่ชาวนาชาวสวนทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับทางเฮียอุ๊ดไทยเจริญพาณิชย์นะครับ ก็ได้มีโอกาสมาดูอีกหนึ่งแปลงนะครับสำหรับการฉีดยาคุมเลนนะครับ ยาคุมเลนนะครับ ในช่วงนี้ก็จะมีเรื่องของการใช้ยาคุมเลนในนาข้าวนี่เยอะหน่อย เพราะว่าเป็นฤดูการใช้กันอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่พิกัดจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็เป็นการคุมเลนของอแปลงนาของป้าล้อมนะครับ นะหว่านข้าวไปได้แล้วอยู่ประมาณสามวัน วันนี้ก็จะเป็นวันที่กำหนดการที่จะต้องฉีดยาคุมเลนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราใช้ยาตัวไหนไปบ้าง วันนี้เหมือนเดิมนะครับ เราก็ใช้บริการของนักบินโดรนจาก โดรนของ ที ซี อาร์ Drone นะครับ วันนี้นักบินหนุ่ยนะครับ ก็ มาทำการบินโดรนให้กับเรานะครับ เพราะว่าตอนหลังมาเนี่ยเทคโนโลยีโดรนนี่ได้รับการตอบรับจาก ลูกค้าชาวนานี่มากขึ้น เพราะว่าสะดวกสบายแล้วก็แม่นยำสูงนะครับ ด้วยโดรนเพื่อการเกษตรแล้วก็ ฉีดได้กระจายทั่วถึงได้ดีนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะเราไปดูเกี่ยวกับโดรน เดี๋ยวจะมารู้จักตัวยาก่อนว่ามียาอะไรบ้างที่ใช้ในกันวันนี้นะครับ นะครับ ตัวแรกเลยนะครับ ก็ยังคงเป็นตัวกองหลังนะครับ กองหลังเป็นยาคุมเลน นะครับ ตัวนี้ฉีด ที่ได้ซ้ำได้ข้าวไม่แดงไม่งันไม่อ่านนะครับ ด้วยกองหลังหนึ่งขวดเนี่ยจะแนะนำให้ใช้อยู่ประมาณสามไร่ถึงสามไร่ครึ่งนะครับ นะครับ ส่วนตัวที่สอง จี แอล Guard นะครับ จี แอล Guard ตัวนี้เป็นตัวผสมคุมเลนสำหรับคุม คุมและฆ่าหญ้าดอกขาว ซึ่งเป็นตัวเดียวที่เป็นทั้งคุมและฆ่าหญ้าดอกขาวได้นะครับ คือ จี แอล Guard ขวดเล็กๆขนาดนี้นะครับ ใช้ได้พื้นที่ถึงสิบไร่นะครับ จี แอล Guard นะครับ เดี๋ยวผมจะช่วงท้ายจะมาให้รู้จักว่าหญ้าแต่ละชนิดในหน้าตาเป็นยังไงบ้าง หรือว่าลักษณะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้ก็คือ จี แอล Guard สองร้อยห้าสิบ ซีซี นี่ได้ถึงสิบไร่ด้วยกันนะครับ ส่วนตัวต่อไปนะครับก็เป็นตัว Bio Safer เป็นยาจับหน้าดิน ตัวนี้จะทำให้ตัว Bio Safer นี่จะมาล็อกตัวยากองหลังและยา จี แอล Guard นี้ให้เกาะหน้าดินแน่นขึ้นกว่าเดิม การเกาะหน้าดินแน่นขึ้นกว่าเดิม ทำให้การคุมหญ้านี่ได้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ ด้วย Bio Safer นะครับสำหรับเป็นยาจับหน้าดินสำหรับนาหวานน้ำตมแล้วก็นาหวานแห้งโดยเฉพาะเลยนะครับ ตัว Bio Safer นะครับ ส่วนตัวสุดท้ายเลยนะครับ ในช่วงนี้ก็เข้าอากาศหนาวหรืออากาศไม่หนาวก็ได้นะครับ เราจะใช้ตัวตัวเจียเมนเตนนะเจียเมนเตนเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นการสร้างให้ข้าวเนี่ยกระตุ้นการแตกรากได้เยอะมาก ซึ่งเจียเมนเตนจุดเด่นเขาคือเรื่องของการแตกราก แล้วก็สร้างความแข็งแรงที่เปลือกที่ใบโดยเฉพาะเลยนะที่ที่ที่ใบข้าวโดยเฉพาะเลย เพราะฉะนั้นหลังจากที่กระตุ้นการแตกรากอย่างมหาศาลแล้วนะเราข้าวก็จะแทงหน่อออกมาอย่างอย่างอย่างดีแล้วก็อย่างเยอะพอสมควรเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่ในสภาวะอากาศที่เย็นหรืออากาศหนาวนี่เจียเมนเตนเนี่ยจะ ทำให้ข้าวนี่ออกออกหน่อออกอะไรได้ปกติเลยด้วยเจียเมนเตนนะตั้งลำได้ดี ใบแข็งนะครับ ตัวนี้ใบแข็งแน่นอนเลยนะรากเยอะแล้วก็ใบแข็งด้วยเจียเมนเตน นะครับยาทั้งหมดนี้นะครับเราจะผสมกันครั้งเดียวเลยเนื่องจากเป็นการฉีดด้วยโดรนเนี่ยเราจะผสมยาในการครั้งเดียวนะเราไม่ต้องแยกฉีดทีละตุงทีละผสมทีละตุงนะครับเราจะผสมครั้งเดียวเสร็จแล้วก็ตักไปใส่โดรนได้เลยนะครับอันนี้ก็คือถังน้ำยาโดรนเดี๋ยวเราจะไปรู้จักโดรนกันว่า นักบินเขานี่ก็ ทำอย่างไรบ้างนะครับ ทีนี้มันมีคลิกอยู่นิดหนึ่งนะครับในการผสมยาคุมเลนการฉีดยาคุมเลนหรือการผสมยาแต่ละครั้งไปนะถ้ามีส่วนผสมของการใช้ยาเจียเมนเตนนะครับ ขั้นตอนการผสมยานะครับอันดับแรกเลยต้องใส่เจียเมนเตนเป็นตัวแรกทุกครั้งอย่าลืมนะครับ เจียเมนเตนต้องใส่ผสมก่อนทุกครั้งเลยห้ามผสมลำดับที่สองเด็ดขาดนะครับตัวตัวกระตุ้นการแตกรากและทำให้ข้าวในใบตั้งนะครับด้วยเจียเมนเตนจะต้องผสมลงในน้ำก่อนทุกครั้งแล้วค่อยใส่ยาตัวกองหลังหรือยาจีอากาศหรือว่าไบโอเซเฟอร์ตามไปทีหลังนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องตรงนี้สำคัญมากเพราะว่าตัว เจียเมสารเข้มข้นสูงจะต้องผสมก่อนก่อนเพื่อนเลยนะครับอันนี้เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับเจียเมนเตนต้องผสมก่อนทุกครั้งนะครับหลังจากนั้นค่อยใส่ยาตัวอื่นตามตามเข้าไปนะครับอันนี้ก็ตอกตอกย้ำทีนี้ที่ผมติดค้างไว้ว่า หญ้าในนาข้าวเนี่ยมีหญ้าอะไรบ้างเราทำไมเราต้องเลือก คุมวัชพืชคุมเลนหรือว่าคุมฆ่าหรือว่าเป็นยาฆ่านะครับในการทำนาทุกครั้ง นะครับเกษตรกรจะต้องเจอปัญหาใหญ่เลยก็คือเรื่องของวัชพืชหรือเรื่องของหญ้าหญ้านี่มีเยอะมากทีนี้การกำจัดวัชพืชในนาข้าวในฤดูกาลหนึ่งจะ มีอยู่สามช่วงด้วยกันคือช่วงแรกก็คือหลังจากหว่านไปแล้วศูนย์ถึงสามวันนะศูนย์ถึงสามวันเนี่ยก็เรียกว่ายาคุมเลนนะครับอันนี้ยาคุมเลนนะครับ ระยะที่สองก็คือการคุมค่าก็นับตั้งแต่ห้าวันจนถึงสิบวันอันนี้เรียกว่ายาคุมค่าส่วนระยะที่สามตั้งแต่สิบเอ็ดวันขึ้นไปนี้เรียกว่ายาฆ่า นะครับทีนี้ในยุคปัจจุบันเนี่ยหญ้าที่มีปัญหาเยอะก็คือหญ้าพุ่มพวงที่เกษตรกรเจอปัญหาเยอะมากนะครับทำให้ มีปัญหาเรื่องของ สำหรับหญ้าพุ่มพวงนี่จัดเป็นหญ้าที่กำลังระบาดรุนแรงแล้วในบางพื้นที่นี่เริ่มที่จะดื้อยาแล้วตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่ หญ้าพุ่มพวงเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยจะต้องกำจัดให้เสร็จภายในระยะหญ้าคุมค่าคือหญ้าเล็กนะฮะอย่าไปฉีดตอนโตเพราะถ้าถ้าเราฉีดตอนโตแล้วเนี่ย หนึ่งสิ้นเปลืองสองกำจัดยาก นะนี่คือหญ้าพุ่มพวงนะครับส่วนหญ้าดอกขาวส่วนและกกอะไรสามารถเราสามารถคุมเลนได้หรือว่าคุมค่าได้นะครับเพราะฉะนั้นการฉีดยาคุมเลนที่ดีนี่ต้องห้ามเกินสามวันเด็ดขาดนะครับเพราะถ้าเกินสามวันเนี่ยตระกูลหญ้าพุ่มพวงหญ้าก้องแขนนี่แทงหน่อขึ้นมาเล็กน้อยเนี่ยยาคุมเลนทุกชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นสารบิวทาคลอเพทิลาคลอ ตัวไหนก็ได้ไม่สามารถที่จะฆ่าได้ นะเพราะฉะนั้นควรฉีดคุมเลนในภายในสามวัน หรือถ้าเป็นไปได้สองวันก็ฉีดได้เลยนะเพราะยาคุมเลนในยุคใหม่นะ ข้าวนี่จะไม่แดงไม่งันไม่อ่านนะเพราะฉะนั้นนี่ภายในสองวันควรจะฉีดยาคุมเลนให้เสร็จเรียบร้อยนะครับพอวันที่สี่เนี่ยถ้าเราไปฉีดมาปุ๊บเนี่ยพุ่มพวงหรือหญ้าข้าวนกเนี่ยมันอาจจะแทงหน่อขึ้นมาได้ทำให้การใช้ยาคุมเลนเนี่ยไม่ได้ผลเท่าที่ควรนะครับอันนี้ก็คือหญ้าพุ่ม พุ่มพวงนะแล้วก็หญ้าก้องแขนซึ่งมีกกแหล่ๆหรือว่ากกแดงๆกันทั้งคู่เลยนะครับ ทีนี้ ทำไมเราถึงเลือกการใช้ยาคุมเลนนะครับเพราะฉะนั้นในปัจจุบันนี้เนี่ยอย่างอย่างที่บอกไปนะหญ้าพุ่มพวงเนี่ยมันเยอะมากนะครับถ้าเป็นไปได้ทำนาทุกครั้งควรจะฉีดยาคุมเลนก่อนหนึ่งครั้ง ทุกครั้งเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ฉีดยาคุมเลนเลยนะฮะหรือว่า เราเราไม่อยากจะฉีดนะ หญ้ามันจะเยอะมากหญ้าเรียกหญ้าเต็มแผ่นดินนะหญ้าเต็มแผ่นดินหญ้าเยอะมากแล้ว หญ้าสมปีเลยดอกขาวข้าวนกก้องแขนกบไข่เขียดหัวขอดมาหมดเลย นะครับถ้าเราไปรอฉีดตอนคุมค่าหรือยาฆ่าเนี่ยเราต้องต้องสิ้นเปลืองเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นคุมเลนในครั้งแรกเนี่ย จะทำให้การคุมวัชพืชได้เกินได้ประสิทธิภาพสูงสุดถึงระดับ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางแปลงนาที่น้ำดีเนี่ยอาจจะได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะฉะนั้นในการทำนาทุกครั้งนี่ครั้งแรกเลยควรจะคุมเลนหนึ่งครั้งก่อน ส่วนครั้งที่สองเราก็ไปดูว่าประมาณหลังจากหว่านไปแล้วประมาณสิบวันเราไปดูว่าหญ้ามีตัวไหนขึ้นบ้างเราค่อยไปฉีดเก็บตามหลังเป็นหย่อมๆเป็นบ่อนๆไปแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะทำให้การควบคุมวัชพืชในนาข้าวเราได้เป็นผลได้อย่างดีเลยนะครับหญ้าดอกขาวนี่ตรงโคนมันจะไม่มีสีนะเป็นโคนเหมือนเหมือนต้นข้าวเลยบางคนอาจจะดูไม่ออกว่าเหมือนต้นข้าวแต่หญ้าตัวนี้จะขึ้นก็อายุข้าวจะประมาณที่ เจ็ดแปด วันถึงจะเริ่มขึ้นมานะครับสำหรับหญ้าดอกขาวลักษณะของหญ้าดอกขาวนี่ก็คือว่ามันจะเป็นข้อปล้องนะมันจะเป็นข้อปล้องก็คืออ่ามีข้อปล้องไปโดนดินตรงไหนก็จะออกรากตรงนั้นแล้วก็ออกยอดใหม่แล้วก็เลื้อยไปเรื่อยๆเลื้อยไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็คือหญ้าดอกขาวทีนี้ถ้ามันขึ้นประปรายเนี่ยไม่เป็นไรแต่ถ้ามันขึ้นหนาๆเมื่อไหร่นะครับ มันจะล้มทับข้าวเลยอันนี้คือข้อหญ้าเรื่องของหญ้าดอกขาว นะครับเพราะฉะนั้นนี่ถ้าเป็นไปได้ในการฉีดยาคุมเลนนะถ้าเราผสมถ้าแปลงฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเรามีปัญหาเรื่องหญ้าดอกขาวเยอะเนี่ยเราก็สามารถผสม จี แอล การ์ดเข้าไปกับกองหลังได้เลยนะ ฉีดในครั้งเดียวทำให้เราไม่ต้องผสมฉีดหลายรอบไม่ต้องจ้างหลายรอบนะครับเพราะค่าแรงในการจ้างการฉีดเนี่ยก็แพงพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราสามารถผสมในในครั้งเดียวเสร็จเราก็จ้างฉีดครั้งเดียวเราก็จะเป็นการดีมากเลยอันนี้หญ้าหลักๆสามตัวที่เป็นใบแคบนะครับก็คือหญ้าพุ่มหญ้าข้าวนกหรือหญ้าพุ่มพวงหรือหญ้าจงเจริญนี่เป็นตัวเดียวกันหญ้ากระดูกไก่หรือหญ้าก้องแขนนี่ก็เป็นตัวเดียวกันแล้วหญ้าดอกขาวหรือหญ้าลิเก นะทางภาคกลางโดยเฉพาะแถวสุพรรณเนี่ยเรียกหญ้าดอกขาวคือมันจะ ข้อปล้องโดนตรงไหนมันก็จะออกรากตรงนั้นแล้วก็เลื้อยไปเรื่อยๆนะอีสานเรียกหญ้าล้มแผ่ หญ้าสอนรามหญ้ากระน่องไก่หรือหญ้าดอกขาวนี่เป็นหญ้าตัวเดียวกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นในหญ้าใบแค่สามตัวหลักๆนี้เราก็จะใช้ตัวกองหลังบวกกับ จี แอล Guard นะในการฉีดคุมเลนหญ้าสามตัวนี้แล้วนอกกองหลังนอกจากหญ้าได้หญ้าสามตัวนี้นะกองหลังบวกอากาศแล้วนอกจากได้ ดอกขาวข้าวนกก้องแขนแล้วยังได้ตระกูลกกไม่ว่าจะเป็นหนวดปลาดุกหรือว่าไข่เขียดหัวขอดนะครับหรือว่ากกขนาดหรือว่ากกทรายหญ้าดอกเหลืองนะครับอันนี้เรื่องของวัชพืชนะครับ ก็สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับผมก็จะมาให้ข้อมูลให้ความรู้ข้อมูลกับพ่อแม่พี่น้องที่ อาจจะเป็นมือใหม่หรืออยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าในแต่หญ้าแต่ละชนิดการใช้ยากำจัดวัชพืชในนาข้าวเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างก็วันนี้ใช้โดรนของยี่ห้อ Next Drone Easy สาม สี่แขนสิบเจ็ดลิตรบินง่ายง่ายแต่นักบิน หน่วยได้ทำการ modify เพิ่มขึ้นในเรื่องของตัวไม่ต้องไล่อากาศนะไม่ต้องไล่อากาศแล้วรุ่นนี้นะครับเรามีรุ่นไล่อากาศอัตโนมัติจากของ ที ซี อาร์ Drone ขายยกชุดนะครับแปดชิ้น นะครับแปดชิ้นเพียงสามร้อยบาทส่งทั่วไทยนะครับของสำหรับโดรนท่านใดที่ต้องใช้มือในการเปิดไล่อากาศทุกครั้งที่น้ำยาหมดแต่ของนักบินหน่วยนี้ไม่ต้องไล่อากาศแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพอน้ำยาหมดเนี่ยเปิดปุ๊บบินขึ้นได้เลยไม่ต้องกังวลนะครับไม่ต้องไล่อากาศเลยแล้วก็ยังเพิ่มหัวฉีดเป็นเก้าหัวด้วยกันเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะครับ ครับผมอ่าตอนนี้เราก็ตามไปดูนักบินหน่วยนะครับก็เป็นช่วงเปลี่ยนเปลี่ยนน้ำยาพอดีเลยนะครับ อ่า นี่นะครับแปลงนานะครับแปลงนาคุมเลนของป้าล้อมในจังหวัดร้อยเอ็ดครับ อ๋อตอนนี้ก็น้ำยาหมดไหมครับนักบินหน่วยครับ
หมดครับผม
หมดครับอ่าเดี๋ยวเราพอดีเลยจะได้ดูว่า ไม่ต้องไล่อากาศดีมันต้องทำอย่างไรบ้างนะครับตอนนี้ก็กำลังเติมน้ำยาตัวกองหลังบวก จี แอล Guard บวก Biosurfer ตามด้วยผสมเจียเมนเตนทำให้อ่ารากออกเยอะแล้วข้าวตั้งหน่อได้ไวตั้งลำได้ไวนะครับ นี่นะครับ modify เครื่องเองเลยนะครับของนักบินหน่วยนะครับ ทั้งหมดเก้าหัวเป็นไงบ้างครับเก้าหัว
แรงมากครับ
แรงมากเลยไหมครับ
ลงทั่ว
ลงทั่วเลยนะ
ครับผม
ต้องเปลี่ยนปั๊มเปลี่ยนอะไรอย่างอื่นด้วยไหมครับ
ต้อง ไม่ครับผมก็อย่างนี้ก็ดีนะครับผม
อ๋อมาแบบดั้งเดิมของจากแน็กโดรนเลยนะครับมาจากแน็กโดรนเลย
มันต้องเดิม
Easy สาม แน็กโดรนรุ่น Easy สาม สี่แขน นะสี่แขนนะครับแปดใบพัดถังสิบเจ็ดลิตรเดิมๆเลยไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับที่ทำขึ้นมาใหม่ก็คือเรื่องของการไล่อากาศ อัตโนมัตินะฮะไล่อากาศอัตโนมัติแล้วก็ เปลี่ยนหัวฉีดจากเจ็ดหัวเป็นเก้าหัวนะครับนี่เป็น modify โดยนักบินหน่วยเองเลยนะครับ Easy สามนะ Easy สามเลยนะครับเนี่ยของแน็กโดรน น่าเห็นไหมครับเนี่ยไม่ต้องไล่อากาศเลยแค่เปิดเครื่องมันก็ไล่เองเลยนะครับเนี่ย นี่คือไล่อากาศอัตโนมัติจาก ที ซี อาร์ Drone นะครับก็ขายยกชุดนะครับแปดชิ้นเพียงสามร้อยบาทส่งทั่วไทยนะโดยนักบินหน่วยนะครับของ ที ซี อาร์ Drone อ่าลุยเลยนะครับ อ่าตอนนี้นักบินหน่วยก็กำลังเริ่มแล้วนะครับ อันนี้เครื่องก็ไปต่อตรงที่น้ำยาหมดป่ะครับเนี่ย โอ้นะครับ แน็กโดรน Easy สาม ทำงานง่ายง่ายนะครับด้วย แน็กโดรนนะครับเรามา modify เรื่องของการไล่อากาศอัตโนมัตินะโดยนักบินหน่วยจาก ที ซี อาร์ Drone